อ๋อไม่
อุ้ยสบายใช่ปะนี่
เอา สวัสดีครับ
พี่เบลบอกพี่โทรศัพท์ไปนี่
ซีโทรศัพท์ไปนี่จริงๆวันนี้แต่งหน้าเข้มขึ้นนะ
เขาเหรอใช่ไหม ลองลองลอง เออไม่ได้ถามอยู่ว่าหนูแต่งหน้าเป็นไง
เดี๋ยววันที่ยี่สิบหกนี้นะครับจะจะพาคุณหมอออกงานคู่นะ
ไม่ทำอะไร
จะพาคุณหมอไปออกงานคู่นะครับงานที่ผมแบบรับไปตอนกลางวันนะ ขออนุญาตคุณพ่อเรียบร้อยแล้ว
บีบีไม่ต้องขออนุญาตพ่อเลย
เออ แต่ว่าหมอบอกบอกว่าจะพาไปออกงานคู่พี่พี่ถามว่า ให้เราทำอะไรเหรอ เหมือนกลัวได้ร้องเพลงอ่ะ
แล้วเราเลยบอกว่าไม่ต้องร้องเพลง
เจอกันที่โรบินสันบุรีรัมย์นะครับยี่สิบหกนี้
เป็นงานคลินิกใช่ไหมเธอ
ไม่ใช่คีงานคลินิกเป็นงานของอ่า
อ้าวเหรองานอะไรอ่ะ ใคร
เป็นของที่ของห้างแหละเป็นงานแบบว่า
อ๋อของโรบินสันเลย
โรบินสันเลย ใครที่อยู่ใกล้โรบินสันบุรีรัมย์นะครับ เชิญชวนทุกคนนะ มาพูดคุยกับผมกับคุณหมอบีบีได้แบบใกล้ชิดเลย feel เดียวกับงาน meeting เลยนะ
จริงเหรอ
ไม่ใช่
<laughs> มากันเยอะๆนะคะ
คนนี้น่ารัก
หนูก็ไม่รู้หนูไปหนูจะอยู่ยังไงเหมือนกัน <laughs> มาอยู่เป็นเพื่อนหนูหน่อย
หมายถึงว่าพวกเรา หมายถึงว่าพวกเราสองคนแบบหน้าตาน่ารักใช่ไหมด้วยเลย
ไม่เห็น ไปบุรีรัมย์นี้อยากไป อยากไปต้องมากันเยอะ
มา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 กันเยอะๆผมก็อยากให้ทุกคนมาเยอะๆนะ
ๆเผื่อวันหลังเขาจ้างหนูด้วย <laughs>
ไม่ใช่อะไรว่าไม่เป็นไรเขาไม่จ้างเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจ้างเธอเองก็ได้
โอ้
เปย์ไหมดูเปย์ไหม
เปมาก อุ้ยเสียคะ
เรียกเรียกเสียน่ะถูกลอตเตอรี่มา ขอบคุณดอกกุหลาบหนึ่งดวงนะครับ
หนึ่งหนึ่งดอกสิหนึ่งดอก
เออหนึ่งดวง
ไม่ใช่ดาว
น่ารักเฮงมากโอ้ยให้ผมถูกเลยเถอะ ซื้อลอตเตอรี่ให้ไอ้เจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลอตเตอรี่ที่ซื้อให้ดูแล้วจะอึ้ง <laughs> แล้วทุกคนก็จะบอกว่าเออถูกเหอะถูกหน่อยเหอะ
สมควรถูกอะประมาณน่ะล้นกำมือหนูทุกคน
จริง เฮ้ยมีทุกคนส่งดอกกุหลาบให้เลยอ่ะพอคุณหมอบีบีมา
ขอบคุณนะคะโอ้ยไม่เกี่ยวหรอก ทำไมตอนที่เบลอยู่เขาส่งอะไรให้
ส่งไมค์เขาอยากดูถ้าพี่ไมค์ที่เบลใช้ไมค์
อ๋อ เมื่อกี้น่าจะได้พี่มีคนส่งไอติมมาพี่เบลว่าถ้าเป็นนันลาเราจะบอกให้พี่ทำท่า
ถ้าเลีย
เออก็นั่นนันลาไงแต่นันลาก็เล่นอย่างนี้ให้กับพี่นะบอกอย่างงี้
แล้วพี่เบลแกก็บ้าจี้ทำให้ดูจริง
พี่เบลเนาะ
ขอบคุณไอ้เต้าหมี่ในส่งหมี่ให้ด้วย
จริงเหรอ
ส่งหมี่ให้ด้วย
ทำไมเราไม่ไลฟ์เองอ่ะเธอจะได้ได้ของขวัญเอง
เธอให้เธอไลฟ์แล้วก็เดินมาหาเราดีกว่า
จริงเหรอ
เนี่ยภาษาโทรศัพท์อยู่ตรงไหนยังไม่รู้เลยตอนเนี้ย
ล่าสุด
นี่โทรศัพท์อยู่นี่ iPad ก็จับอยู่อาทิตย์นึงจะจับ iPad ครั้งนึง
จริงเหมือนกันไม่ได้จับนานมากเลยพอปิดเทอมอ่ะ
จับ iPad ครั้งหนึ่งก็คือ iPad จะจับมาเฉพาะเวลาจะดู Netflix ใช่ปะพอเข้าไปใน Netflix ก็คือแบบต้องจ่ายอะไร Netflix รายเดือนเลยวะ
ไม่ได้เข้านาน
ไม่ได้เข้านานมาก มีแต่คนส่งของขวัญให้เลยใช่ไหม ส่งดอกกุหลาบเต็มเลยอ่ะ
มาอีกค่ะทุกคน น่ารักทุกคนเลยน่ารักที่สุดทุกคนจริงเขาก็บอกให้เรามาไลฟ์กับเธอบ่อยนะแต่ว่า
ขอบคุณมากนะครับ
คือเวลามันไม่ตรงกันเพราะนาราจะตื่นตอนหนูนอนหนูจะนอนตอนที่นาราตื่น
กว่าผมจะเข้ามาหลังเวทีคุณหมอก็นอนแล้วนะ
<laughs> ใช่ค่ะ
บีบีก็จะส่งแผนที่ไปให้แล้วก็จะบอกว่าเออที่จอดรถวันนี้มีไม่มีนะแล้วก็ผมก็นอนหายไปเลย
ก็นอนเลย ใช่เพราะ ถ้าไม่ส่งกลัวโทรมาหลังจากนั้นขี้เกียจตื่นไง
น่ารักจังเลยน่ารักแพ็คคู่ขอบคุณครับขอบคุณมากๆนะ
นี่เราส่งให้เธอว่าเรากลัวเธอจะหลงเรา
อะไรนะ
<laughs> นี่เราส่ง location ให้เธอกลัวเธอจะหลง
เนี่ยไม่อยากอ่านเลยว่าใครส่งอะไรพี่เบลบ้างนะ
ใช่วันนั้นอะเราอ่านทุกอันเลย
เด้งติ๊งแตงติ๊งแตงติ๊งแตงมาอยู่เนี่ย เมื่อไหร่สองคนนี้จะมีข่าวดีพะนะข่าวดีอะไรก่อนครับทุกคน
<laughs> ข่าวดีอะไรเอ่ย
ของานคู่ปังๆเดี๋ยวผมจะจ้างคุณหมอไปไปงานคู่กับผมอยู่ งานคู่ที่มันคือแบบเป็นงานแบบแต่งสวยแต่งหล่อเลยนะแบบชุดไทยๆเลยอยากรู้ไหมว่างานนั้นคืองานอะไร
อะไรอ่ะ
ขอบคุณพี่จุนะส่งของขวัญให้ งานงานลำแก้บน
จู
<laughs> เอาจริงทุกคนถือใครอยากแบบว่า บนไว้ว่าจะเออจะจ้างนางลำนายลำแบบไปลำแก้บนจ้างเราสองคนได้นะ
ไงเรา แต่ฟอนต์หวาน
ไปฟ้อนหวานๆน่ารักมากอ่ะ
ๆทำไมคอมเมนต์รัวจังอ่านไม่ทัน
น่ารักมากค่ะ
คนดูที่เท่าไหร่สี่ร้อยกว่าคนเลยเหรอ
สี่ร้อยคนเลยเหรอเหรอ
เฮ้ย TikTok มันปกติคนแบบมันไม่ค่อยไม่ได้เยอะไงแต่ว่า แต่ว่าคนใน TikTok เขาจะแบบคุยสนุกอ่ะ มันมันมาสนุกกับแบบเวลาไลฟ์เพจ
ขอให้มีหนังมีละครคู่กันนะโอเคครับ
โอ้สาธุ
ขอบคุณลูกอมนะครับจากน้องอะตอมหรือพี่อะตอมนี่แหละ เราเพิ่งลดฟิลเตอร์พี่เบลไปนะเนี่ย
โอ้ยสมควร
ตอนแรกตา
นี่ขนาดขนาดลดแล้วใช่ไหมเลย
ตอนแรกตาเราโตเหมือนตอนแรกตาเราโตเหมือนใส่คอนแทคเลนส์อะ
หน้าเล็กจังเลย
เราลดตาโตลงมาเหมือนเอเลี่ยนเลยอะ
เอเลี่ยนเอเลี่ยน งาน <laughs> ทุกคนใจเย็นก่อน ยังไม่มีใครพร้อมเลยสักคน
เคยเจอนาราแล้วยังไม่เคยเจอคุณหมอเลยเรียนเชิญครับเรียนเชิญ
ต้องมาเจอนะคะ
ขอบคุณของขวัญนะครับ ขอบคุณของขวัญจากทุกคนมาก แต่ความรักมันเหลือในใจ
ร้องให้ฟังหน่อยเพลงนี้อยากฟัง
ทำไมหน้าเหมือนกัน
ฟิลเตอร์มั้งคะ
ก็ ผมกับคุณหมอฉีดโบท็อกซ์คลินิกเดียวกันนะฮะ
แค่โบท็อกซ์เหรอ
โบท็อกซ์ต้องเข้าแล้วนะเนี่ย
อ๋อเหรอ เราฉีดมาแล้ว
หน้าเหมือนกันมาก
เออต้องอัดอีกหางตาอัดยัง
อะไรนะ
หางตาไปยัง
ไม่ก็ดูดิเดี๋ยวมาแล้วเนี่ย
แต่เธอยิ้มบ่อย
ยิ้มไม่ใช่ยิ้มบ่อยยิ้มทุกวัน
<laughs> ยิ้มตลอดเวลา
พี่ได้กอดคุณหมอด้วยแหละคุณหมอน่ารักมากอะ
ก่อนได้